เมื่อประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน ไม่ต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม แต่สามารถแจ้งผ่านระบบ e-Compensate ได้ง่ายๆ เพียงแค่สมัครการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์บนเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th ที่หัวข้อ SSO e-Service โดยมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. แจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ 2. ส่งเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมทางระบบเพื่อประกอบการพิจารณาวินิจฉัย 3. ตรวจสอบติดตามสถานะของเรื่องประสบอันตรายและการแจ้งผลการวินิจฉัย การใช้งานระบบ e-Compensate นอกจากจะช่วยลดขั้นตอน ลดระยะเวลาในการไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม ยังทำให้ลูกจ้าง นายจ้าง สถานพยาบาล ได้รับการพิจารณาผลวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว สามารถตรวจสอบติดตามสถานะเรื่องประสบอันตราย และได้รับข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคมโดยตรง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 ให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง